สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอ่านไพ่ความรักชาวราศีมังกรนะคะ ลัคนามังกรท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคม ถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะ ความรักชาวมังกรเป็นอย่างไรบ้าง การอ่านนะคะ เป็นการอ่านทั่วไปอย่างไรแล้วพิจารณาในการรับชม ความรักชาวราศีมังกรนะคะ กันยายนครึ่งเดือนหลังนะคะ ของเดือนกันยายน อ่า หลุดหมดเลย อืม ขออภัยด้วยนะคะ อืม ความรักชาวราศีมังกรนะคะ อ่า ไพ่จัสติก ไพ่เก้าไม้เท้าค่ะ แล้วก็ไพ่แปดถ้วย ทาวเวอร์ เจ็ดไม้เท้า สี่ไม้เท้า สิบไม้เท้า อัศวินเหรียญ ห้าไม้เท้า สี่ดาบ โอเคค่ะ เก้าเหรียญ หกถ้วย แล้วก็ไพ่ Wheel of Fortune ค่ะ King of Cups โอเคค่ะ ชาวราศีมังกร ลัคนามังกรนะคะ ไพ่ตำแหน่งกลางเป็นไพ่ของความถูกต้อง ไพ่ของการตัดสินใจนะคะ ไพ่จัสติกเข้ามาเป็นตำแหน่งกลาง อยู่ในช่วงของการตัดสินใจอะไรหรือเปล่า ชาวราศีมังกรนะคะ การตัดสินใจนะคะ ไพ่เก้าไม้เท้า แล้วก็ไพ่แปดถ้วย อืม กำลังตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ กับสิ่งที่เกิดขึ้น ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์คบคุยกันอยู่คนโสดนะคะ ความสัมพันธ์โดยรวมนะคะ พลังงานไพ่ของชาวมังกรคุณกำลังอยู่ในช่วงของการตัดสินใจหรือพยายามนะคะ มานานแล้วในความสัมพันธ์ แต่ว่ามันมีไพ่ตำแหน่งของไพ่ห้าไม้เท้านะคะ เรื่องของการตัดสินใจความขัดแย้ง ก่อนหน้านี้อะพลังงานของชาวมังกรที่กำลังเจอปัญหาที่ความไม่เข้าใจหรือว่าเกิดต่างคนต่างมีความคิดที่แตกต่างเกิดความขัดแย้งกันเกิดขึ้น จริงๆแล้วนะคะ ไพ่แห่งความถูกต้องกำลัง อ่า ตัดสินนะคะ ตัดสินใจว่าจะอยู่ต่อหรือไปดี จะพอแค่นี้หรือเดินออกจากตรงนี้นะคะ จะพอแค่นี้หรือจะยังคงอยู่รักษาอยู่ มันเป็นความ มันเป็นความพยายามหรือเปล่า หรือกำลังไตร่ตรองในการตัดสินใจกับการคบหาที่กำลังคุยกันอยู่ตอนนี้นะคะ เนื่องจากว่าอาจจะมีปัญหาเข้ามาเนาะ ห้าไม้เท้าเนี่ย ความคิดที่แตกต่างหรือว่าความคิดเห็นความไม่เข้าใจกันหรือความเป็นอยู่อะไรเงี้ยค่ะ ดังนั้นน่ะความสัมพันธ์ของชาวมังกรอยู่ในช่วงของการตัดสินใจ สี่ไม้เท้าเนาะ สี่ไม้เท้าคือความสำเร็จความสุขที่คุณมีมา ตอนนี้คุณอาจจะคิดนะคะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะคิด ในการร่วมทางกันมานะคะ คบกันหา เอ่อ คบหากันมาคุยกันมาโดยตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันยิ่ง ยิ่งคบนะคะ ยิ่งศึกษาใจกันไป มันเหมือนกับเราแบกรับ หรือเราแบก เหมือนกับเขาเรียกว่า เหมือน เหมือนเราอดทนน่ะนะคะ อดทนแล้วก็เก็บความรู้สึกมากมายนะคะ เหมือนไม่รักษาใจกันแล้วอะค่ะ ต่างคนอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะเดิน อยากจะเดินหันหลังออกไปนะคะ ถ้าชาวมังกร เออ ชาวมังกรใช่ ถ้าชาวมังกรที่กำลังเจอปัญหากับเรื่องราวที่กำลังเจออยู่ตอนนี้ ว่าคุณกำลังจะตัดสินใจอย่างไรดีนะคะ กำลังจะเดินไปข้างหน้าเนี่ย อัศวินเหรียญมองไปข้างหน้านะคะ แล้วก็ไพ่เจ็ดไม้เท้าคุณกำลังหาคำตอบให้กับตัวเองอยู่ว่าจะอยู่เพียงแค่นี้ หรือจะอยู่ตรงนี้ต่อไป หรือว่าจะเดินจากไปนะคะ ความสัมพันธ์จะยังคงอยู่หรือไม่ อืม อาจจะเป็นช่วงที่คุณกำลังตัดสินใจอยู่ตอนนี้นะคะ มีไพ่ Tower เข้ามาด้วยนะคะ อยู่ในช่วงของการตัดสินใจ แม่หมอเชื่อว่าท่านที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนะ น่าจะมีปัญหานะคะ หรือว่ากำลังเจอเหตุการณ์ที่ต้องการหาการตัดสินใจ กำลังหาแนวทางก็ได้นะ หาแนวทางในการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่ตัวเองกำลังคิดอยู่ตอนนี้ ในความสัมพันธ์ความรักของคุณ หรือหาคำตอบอะไรบางอย่างสำหรับคู่ที่ดีอยู่แล้ว แม่ขอ แม่หมอก็ขอให้ เอ่อ ความรักของคุณมีความสุขมากๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะ แล้วก็เชื่อว่าคนที่เข้ามาดูคลิปน่าจะมีปัญหาเข้ามาด้วยแหละนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ย อ่า สำหรับคู่ที่ต่างคนต่างมีความคิดที่ต่างกัน หรือมีความคิดเป็นของตัวเองเนี่ย ความสัมพันธ์ของชาวมังกรอยู่ในช่วงของการตัดสินใจนะคะ ไพ่จัสติก แล้วก็ไพ่ คุณจะได้เห็นชัดๆ อ่ะ แล้วก็ไพ่เก้าถ้วยด้วยนะ พลังงานมันเหมือนรับไว้เยอะ อดทนไว้เยอะ อ่า อยู่ในช่วงของการกำลังตัดสินใจนะคะ ความสัมพันธ์นี้ อืม แล้วถามว่าจะเป็นไปได้ไหม จะไปต่อได้ไหม หรือว่าจะหยุดเพียงเท่านี้ไพ่ Wheel of Fortune ไพ่แห่งโชคชะตา กาลเวลาที่ผ่านมา หก ถ้วย การช่วยเหลือซึ่งกันและกันที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ เก้า เหรียญ ความรักความสุขของคุณจริงๆแล้วอะ คุณมีการช่วยเหลือเอื้อต่อกันนะคะ เอื้อเหมือนกับดูแล เทคแคร์กันมาโดยตลอด แต่เนื่องจากว่าบางครั้งอะ คุณอาจจะไม่ได้ <coughs> ไม่ได้บอกหรือเปล่า หรือหันหน้ามาคุยกัน นะ ความสัมพันธ์ของมังกร คุณอาจจะไม่ได้หันหน้ามาคุยกันจริงจัง หรือว่าคุณกำลังแบ่งรับแบ่งสู้กับความสัมพันธ์นี้ ใจหนึ่งก็ยังคิดเยอะนะ แต่ใจหนึ่งก็อยากจะเดินจากไป กำลังหาคำตอบเหมือนกันว่าจะเอาอย่างไรดี แต่คุณเหมือนกำลังมองไปข้างหน้า อยากจะหยุดทุกอย่างไว้เพียงแค่นี้ ถ้าหากว่าอยู่ไปแล้วก็ไม่ได้ทำให้เราแบบว่าเข้าใจกันมากไปกว่านี้ อย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ถามว่าเอาเข้าจริงๆไปไหวไหม ก็ยังห่วงเขาอยู่นะคะ มีไพ่สิบไม้เท้า คุณยังห่วง คุณยังมีความรักอยู่ คุณยังไม่สามารถที่จะตัดสินใจอะไรได้เลยนะคะ สำหรับมังกรกับความรักที่เจออยู่ตอนนี้ อืม แต่ว่า Wheel of Fortune หกถ้วย ความรักความห่วงใยความเอาใจใส่นะคะ ยังมีให้กันและกันอยู่ ทิ้งก็คงทิ้งยากอยู่นะ จะเดินจากไปก็คงยากอยู่ ก็มีเกณฑ์ที่จะกลับมา หกถ้วย การดูแลการห่วงใย อะไรก็แล้วแต่ความสัมพันธ์ที่เคยมีให้กันและกัน ความสัมพันธ์นี้นะคะ มันอยู่ที่ อืม ความสัมพันธ์นี้ยังคงมีให้กันอยู่แล้วกันเนาะ ให้หมอพูดอย่างนี้เลยนะคะ เพราะว่าถึงแม้คุณอยากจะเดินออกไปจริงๆ แต่ก็ยังห่วงใยนะคะ ยังห่วงใย ยังคอยช่วยเหลือกันมา ที่ผ่านมาเราช่วยเหลือกันนะคะ เราคอยเหมือนกับว่าดูแล เทคแคร์ ดูแลเอาใจใส่กันมาโดยตลอด แต่มาระยะหลัง อืม การตัดสินใจเกิดขึ้น เกิดจากจริงๆแล้วอะหันหน้ามาคุยกันเป็นคำตอบที่ดีสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ เป็นคำตอบที่ดี น่าจะหันหน้ามาคุยกันปรับความเข้าใจกันได้ นี่คือพลังงานโดยรอบหรือบางส่วนของชาวมังกรที่กำลังเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ จริงๆแล้วอะคุณยังรักและห่วงใยกับเรื่องราวทั้งหมดกับความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ การที่คุณจะใจหนึ่งก็อยากจะเดินแหละ แต่จริงๆแล้วก็คงจะเลิกลายากอยู่พอสมควรนะคะ สำหรับความรักของมังกรที่กาลาคาซัง หรือว่ากำลังเจอเหตุการณ์ที่กำลังตัดสินใจอยู่ตอนนี้นะ จริงๆแล้วความดีสิ่งดีๆที่เราเคยมีให้กันและกันยังคงมีอยู่ แต่ว่าคุณควรจะคิดไปในทางที่บวกนะ เพราะว่ายังไงแล้วว่ามังกรก็ยังไม่สามารถที่จะตัดใจออกจากความสัมพันธ์นี้ได้เลยนะคะ เพียงแต่คุณคิดคิดไปคิดมามันก็เหมือนกับพลังงานลบมันก็จะเยอะขึ้นเยอะขึ้น แล้วมันก็เหมือนกับอึดอัดและเต็มที่พร้อมที่จะเอ่อเป็น Tower นะคะ แล้วก็เดินจากไป แต่คุณก็เป็นแค่คิดเท่านั้น เพราะยังไงแล้วความรักความสัมพันธ์ความห่วงใยคุณยังมีให้เขาอยู่ คุณยังพยายามที่จะต่อสู้ยังรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ นี่คือชาวมังกร ก็ไว้เป็นแนวทางนะคะ สำหรับท่านที่อยู่ในช่วงของการกำลังตัดสินใจลองหาแนวทางคิดใหม่เนาะ บางครั้งอะถ้าหันหน้ามาคุยกันอะ มันก็จะเอ่อปรับนะคะ ปรับใจได้ง่าย ปรับ ปรับใจหรือว่าหันหน้ามาคุยกันกลับมารักกันเหมือนเดิมได้อีกนะคะ จริงๆแล้วยังรักยังห่วงใยกันอยู่นั่นแหละ อืม เอาละ เรามาดูชุดที่สองค่ะ ชุดที่สองชาวมังกรที่คุณกำลังคบคุยอยู่ตอนนี้เขาคิดอย่างไรกับคุณ คุณคิดอย่างไรกับเขานะคะ ชาวมังกรเขาคนนั้นตอนนี้ถ้าหากคุณกำลังเจอปัญหา มังกรเขาคนนั้นคิดอย่างไรเราคิดอย่างไรนะคะ ด้านล่างเป็นไพ่ของชาวราศีมังกร ด้านบนเป็นเขาคนนั้น ไพ่ของคุณมีสี่ไม้เท้าค่ะ สี่ไม้เท้าแล้วก็ Judgment สี่ไม้เท้า Judgment เนี่ยพลังงานของคุณยังรู้สึกว่าคุณยังรักษาความรักนี้ไว้อยู่ Eight of Cups หนึ่งถ้วยพร้อมกับเก้าเหรียญ คุณพยายามรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้นะคะ ถ้าหากว่าชาวมังกรกำลังเจอปัญหานี้อยู่อย่างไรนะ คุณก็ยังที่จะ รักและห่วงเขาอยู่นะคะ แต่มีไพ่ห้าดาบพร้อมกับสองไม้เท้าเนี่ย อืม ความเอาแต่ใจของตัวเองก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรเหมือนกันนะ คือเชื่อมั่นตัวเองนะ ดาบอยู่กับตัวเองหมดเลยนะ การเอาชนะหรือว่า อ่า ความรู้สึกของตัวเองอะ เหมือนกับยังหวงก็ได้นะคะ ห้า ห้าถ้วย ห้าดาบเนี่ย คุณยังรักยังหวงเขาอยู่เลย สี่ไม้เท้า Judgment นะคะ เหมือนกับคนที่คุณกำลังคบคุยอยู่ตอนนี้ หรือกำลัง เอ่อ คิดถึงอยู่ตอนนี้ เหมือนคุณชอบเขาอะค่ะ แปดไม้เท้าคุณพยายามรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ Eight of Cups หนึ่งถ้วย แล้วก็พยายามที่จะเหมือนพลังงานบางอย่างมันดึงดูดคุณน่ะ เหมือนมีบุญสัมพันธ์ต่อกัน มีไพ่หนึ่งถ้วยเข้ามาอีก Judgment เข้ามาอีกเนี่ย มังกรน่าจะเจอรักแท้หรือเปล่า หรือว่ารักเก่า หรือบุพเพสันนิวาสหรือเปล่าเนี่ย The Sun เข้ามาอีก อืม หนักจัง หนักใจนะเนี่ย <chuckles> เอ่อ มังกรที่กำลังคิดอะไรบางอย่างนะ หรือว่ากำลังมองว่าคนที่เข้ามา ที่ ที่คุณกำลังมองเห็นตอนเนี้ย คุณรู้สึกว่าเขาคือคุณคู่ของคุณค่ะ เขาคือคนที่คุณ คนที่ใช่ของคุณน่ะ เออ คนที่ใช่ของคุณ แล้วก็มีอาจจะมีบุญสัมพันธ์ต่อกัน นะคะ มีไพ่เนี่ย Judgment พร้อมกับหนึ่ง พร้อมกับหนึ่งถ้วยเนี่ย Judgment เข้ามา สี่ไม้เท้าอีก อือ หรือว่าคุณกำลังรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ แต่ เอ๊ะ คุณก็ยังอยากจะบอกไป แต่จริงๆแล้วอะอยากให้เขาเป็นของเราหรือเปล่า ว้าว นะ อันนี้คือความรู้สึกของมังกรนะคะ คราวนี้เราไปดูกัน สมจริงๆ สมมังกร Devil เห็นไหม Devil เห็นไหม เห็นไหม มี Judgment เข้ามา พลังงานเขาค่อนข้างดึงดูดคุณเหมือนกันนะคะ เขาดึงดูดคุณ และเขาก็เหมือนกับ อืม จริงจัง จริงใจกับคุณ หก เหรียญ แล้วก็ หนึ่ง ดาบเนี่ย เขาก็จริงใจกับคุณค่ะ และเขาก็รู้สึกว่าเขาถูกชะตากับคุณ อืม แต่เขาอาจจะเป็นคนใจร้อนนิดนึงนะ เขาเป็นคนใจร้อนค่ะ เป็นคนใจร้อน เป็นคนใจร้อนนะ แล้วก็ แต่ว่าเขาอาจจะนิ่ง ๆ จริง ๆ แล้วเขาอาจจะชอบคุณมาก อะ หรือไม่ใจร้อน เขาก็อาจจะเป็นคนที่เก็บความรู้สึกไว้เก่ง แต่ว่าเขาชอบคุณมาก ๆ เหมือนกัน คุณก็ชอบเขามาก ๆ เหมือนกัน อา สำหรับชาวมังกรที่กำลังตกหลุมรัก กำลังมีความรักแล้วกันนะคะ กำลังคิดว่า เอ๊ะ เขาคิดอย่างไร หรือเขาคิดอย่างไร อะไรอย่างเงี้ย แบบว่าเขาอะมีไพ่ Devil นะคะ แล้วก็มีไพ่ Judgment แล้วก็ หนึ่ง ดาบเนี่ย อืม แต่ระมัดระวังด้วยนะ มังกรอาจจะไปเจอคนที่มีคู่นะคะ Devil เข้ามาพร้อมกับ หก เหรียญ อย่างเงี้ย แต่ว่าเขาชอบคุณค่ะ แต่เขาแค่คิดอะ เขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สำหรับคู่ที่เจอรักสามเศร้านะ แต่สำหรับมังกรที่โสดนะคะ ก็มีเกณฑ์ว่าเขาอะก็ชอบคุณจริง ๆ แต่เขาวางฟอร์มไว้เก่งเหมือนกันนะ อ่า ไพ่ของเขาเนี่ย สอง ไม้เท้า อยากคุย อยากเจรจา อยากพูดคุยค่ะ แต่ว่าสำหรับชาวมังกรแล้ว ชาวมังกรก็รู้สึกว่าถูกชะตาเขานะคะ รู้สึกว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่ เคยเจอมาก่อน หรือเป็น Twin Flame หรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พลังงานรู้สึกว่ามัน <tsk> เป็น มันตื้นขึ้นมาเลยอะนะ เห็นไหม อ่า Judgment ทั้งคู่เลยค่ะ ไพ่ตรงกันเลย แล้วมีไพ่ หนึ่ง ถ้วย แล้วก็ หนึ่ง ดาบ เขาก็ชอบคุณมาก ๆ และคุณก็ชอบเขาเหมือนกัน แต่ว่าคุณก็อยากจะคุยกับเขา เขาก็อยากจะคุยกับคุณน่ะค่ะ แต่ว่าเขาเก็บเงียบนะ แต่คุณเนี่ยค่อนข้างที่อยากจะคุย แต่ก็ <tsk> อีโกฟอร์มมีเหมือนกัน เอาละค่ะ เรามาดูไพ่ต่อ คราวเนี้ยพลังงานตรงเนี้ยค่ะ ความสัมพันธ์ของชาวมังกรที่กำลังเจออยู่ตอนนี้ อะ ถ้าถามว่าตอนเนี้ยมังกรกำลังคิดถึงใครสักคนหนึ่ง และอยากรู้ว่าเขาคิดอย่างไรกับเราเนี่ย ก็แปลว่าเขาก็ใจเดียวกับคุณนะ แต่ก็ระมัดระวังกับรักแทรกรักซ้อนรักสามเศร้าด้วยนะคะ เขาอาจจะมีเจ้าของอันนี้นะ แต่ถ้าเขาโสดเนี่ยก็แปลว่าเขาชอบคุณมากค่ะ เพียงแต่เขาอาจจะเก๊ก ๆ ๆ อยู่นะคะ ขอไพ่แนะนำค่ะ อยากรู้ว่าความสัมพันธ์ของมังกรนะคะ ชุดนี้เนี่ย เดือนกันยาเนี่ย กับคนคนนี้เนี่ย เอ่อ ความสัมพันธ์ The Sun มาแล้วค่ะ สาม เหรียญ แล้วก็ Emperor แล้วก็ The World ค่ะ เอ๊ะ The World ไหม The World นะคะ เอ๊ย The Fool ขออภัยค่ะ The Fool อ่า แล้วก็ สี่ เหรียญ เห็นไหมคะ หนึ่ง หนึ่ง ไอ้ The Sun เนี่ย แล้วก็ สาม เหรียญเนี่ย เหมือนกับว่าเขาอยากคุยอยากเจรจากับคุณ อยากเข้ามาคุยด้วยนะคะ แล้วก็ The Fool ถูกใจคุณมาก ๆ เลยนะ บางครั้งอาจจะ บางท่านอาจจะเจอคนโสดด้วยนะ เออ มังกรบางท่านอาจจะเจอคนโสด แต่ว่าคนโสดแต่อีโกแรง The Emperor อีฟอร์มดีเหลือเกินนะคะ สาม เหรียญอยากเข้ามาคุยกับเราแหละ แล้วก็ The Sun เขาชอบเรามากเลยค่ะ แต่เขาเก็บ สี่ เหรียญแบบเนี้ย เก็บความรู้สึกไว้เก่งจริง ๆ นิ่งอยู่นะคะ ก็เป็นไปได้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะเป็นคนนิ่ง และอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะรู้สึก เออ ตรง หัวใจตรง ตรงกันน่ะ แต่ว่า <tsk> เอ๊ย ทำไมมัน <tsk> ต่างคนต่างมีเหตุผลแล้วกัน อะไรอย่างงี้เนาะ ฟอร์มเยอะหรือเปล่า เออ มังกร สมมังกรจริง ๆ ค่ะ <chuckles> ขอไพ่อีก สาม ใบค่ะ ความสัมพันธ์นี้จะ อ่า สามารถสานความสัมพันธ์หรือปรับความเข้าใจ หรือใจตรงกันได้เร็วไหมนะคะ ไพ่เจ็ด ถ้วยค่ะ แล้วก็ไพ่แปดไม้เท้าค่ะ อืม มันมีอะไรซ่อนเร้นน่ะ แปดไม้เท้าหรือคบกันมานาน แอบ แอบดูแอบส่องกันอยู่หรือเปล่า อืม เออ แอบดูแอบส่องกันนะคะ มีไพ่ ไพ่ High Priestess ด้วย ความลังเลขี้อายอะไรเงี้ย อืม มังกร หากความรักคุณเจอเขา เขาเจอคุณ หรือว่ามีคนแอบชอบคุณแต่ไม่บอกคุณก็ได้นะ นะคะ คุณสังเกตว่าถ้ารู้สึกว่าพลังงานรอบตัวรู้สึกเหมือนมีคนจะชอบฉันนะ แต่เขาไม่บอกฉันอะ ใช่เลยนะ มีพลังงานบางอย่างถูกซ่อนลึกลับแอบดูคนอยู่นะคะ แอบส่องคุณอยู่นะ แต่สำหรับคนที่แบบว่าตอนนี้กำลังเคี่ยวๆกันอยู่ กำลังแบบแอบจีบแอบ เออ กำลังจีบกันอยู่แล้วกัน จีบกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แปลว่าเขาก็ชอบเราแหละ แต่ฟอร์มเขาเยอะพอสมควร แล้วก็ถ้าหากว่าสำหรับคู่ที่กำลังงอนง้อกันอยู่นะคะ งอนง้อกันอยู่เนี่ย ค่อนข้างที่จะเขาโกรธเราอยู่นะ เขาโกรธเราอยู่ค่ะ แต่จริงๆแล้วอะก็ยังมีใจให้เราห่วงใยเราอยู่นะคะ จริงๆแล้วเดินหน้าได้เลยนะคะ สำหรับชาวมังกรที่กำลังงอนง้อแฟนตัวเองอยู่ หรือว่าที่ผ่านมาเจอปัญหาอะไรเงี้ยนะคะ ก็เขาก็รู้สึก แต่ก็มีพลังงานที่โกรธเราอยู่เหมือนกันนะคะ ยังไม่ยอมนะ แต่ก็ต้องใช้ระยะเวลาสักหน่อยนึง เรื่องราวครั้งนี้ต้องรอเวลาหน่อยค่ะ ต้องให้โอกาสกันและกัน หรือต่างคนต่างไม่ไว้วางใจนะคะ สำหรับบางคู่ที่กำลังแอบดูแอบส่อง แต่ก็รู้สึกว่า เออ ยังมีกำแพงกั้นกลางอะไรเงี้ยค่ะ หรืออุปสรรคกั้นกลางอยู่ ก็ต้องใช้ระยะเวลาในการพิสูจน์กันสักหน่อยนะคะ น่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดี แต่จริงๆแล้วอะ คุณมีไพ่ Judgment นะคะ ทั้งคู่เลยเนี่ย มีเกณฑ์ว่านะ เนี่ยค่ะ ทั้งคู่เลยก็มีเกณฑ์ว่าบุญสัมพันธ์พาเราให้เรามาเจอกันนะ บุญสัมพันธ์ทำให้ ทำให้เรามาเจอกัน หรือว่าโชคชะตาทำให้เราได้เจอกัน อ่า ชาวมังกรที่โสดก็มีเกณฑ์จะเจอคู่ด้วยนะคะ ก็น่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดี แต่อาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยหนึ่งเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวมังกรทุกท่านนะคะ ขอให้คุณได้พบรักสมหวังหรือเจอปัญหาอะไรก็ขอให้ฟันฝ่าปัญหาไปได้ ขอให้ความรักของคุณสมหวังสำเร็จดั่งตั้งใจนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านค่ะที่เข้ามารับชมนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่หมอมาโดยตลอดนะคะ วันนี้แม่หมอขอตัวไปก่อน สวัสดีค่ะ